ค่ะ ยูยูยูย
สวัสดีคูรับ
มีใครกันบ้างอะไรยังไงคะ
สวัสดีค่ะนันค่ะ
สวัสดีครับถังเบียร์ครับ
สวัสดีค่ะเหวยเหวยค่ะ
พวกเราจากสหภาพ
สหภาพดนตรี
สหภาพดนตร
ดนตรี
ี
ค่ะ
รู้สึกจะเป็นสาวเหนือสองเลยนะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นหนุ่ม
ใต
ใต้ครับ
้
หนุ่มใต้ หนุ่มใต้กับสาวเหนือ
ใต้
อ่า
แหล่งใต้ได้ไหม
แรงคอยฉับครับ
<laughs> เดี๋ยวก่อนนะต้องถามก่อนนะวันนี้เนี่ยมาเชียงรายมาพร้อมกับพายุฝนกันเลยทีเดียว มีกิจกรรมอะไรที่เชียงรายยังไงจ๊ะ
ใช่แล้ว
ก็จริงๆวันนี้เราก็เป็นตารางการเดินสายภาคเหนือของพวกเราสามคนนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยก็มาพบพี่ๆเนาะที่อย่างที่ Music Box เนี่ยแล้วก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรมินิโชว์เล็กๆ
ค่ะ
จากพวกเราสามคนนะคะ
ใช่
ที่ร้าน Today วันนี้สามทุ่มครึ่ง
วันนี้คืนนี้เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วครับ
แล้วมีอะไรพิเศษมาฝากแฟนคลับบ้าง
พอแน่นอนว่าเรามีเพลงเพราะๆมาฝากแน่นอนแล้วก็มี
เพลงเพอๆใช่ค่ะ
เยอะเลย
โชว์พิเศษพิเศษ
ถูกต้องค่ะ
และก็ไม่ใช่ว่าทุกครั้งที่เราขึ้นมินิคอนเสิร์ตเราจะได้ขึ้นพร้อมกันสามคนแต่ว่า
อื
อืม
วันนี้เราจะได้ขึ้นพร้อมกันทั้งสามคนเลย
ม
ใช่
ต้องมีอะไรพิเศษแน่นอนน่ะ
อลังการแน่นอน
แน่นอนเวอร์วังอลังการครับ
เออ นี่ขนาดฝนตกฟ้าร้องนะคะคุณผู้ฟังคะแฟนคลับยังมารอที่สถานีของเราเพื่อต้อนรับทั้งสามศิลปิน
ใช่
โอ้โหนะคะเป็นยังไงบ้างมาเจอพายุฝนที่เชียงราย
ค่ะ น่ารักมาก ก็ตอนแรกก็ตอนแรกเราก็เห็นฟ้าครึ้มๆอะไรเงี้ยแต่ก็ยังคิดว่าเอออาจจะไม่ตกสักพักเท่านั้นแหละ
ครึมๆละ เอา
เออ
โอ้โห
โอ้โห
มากัน
แล้วเรามาด้วยแบบว่าพอนั่งรถตู้
เป็นการต้อนรับที่ชุ่มฉ่ำนะ
ใช่ค่ะ
มาเป็นทางโค้งแบบตลอดทางเลยอะไรเงี้ยค่ะ
เอ อ วันนี้มีมินิคอนเสิร์ตนะคะ แล้วก็จะมามอบความสุขให้กับแฟนคลับที่เชียงรายด้วย แล้วพูดถึงซิงเกิลใหม่ของแต่ละคนกันบ้างดีกว่า
ใช่ ใช่
นะคะล่า
ก็
ล่าสุดตอนนี้น้องใหม่ใช่ไหมเหวยเหวย
ใช่เลยค่ะไว้ไว้ค่ะ
เหวยเหวยนี่เป็นสาวเหนือนะเจ้า
เป็นคนเจียงใหม่เจ้าอ่า
โอ้ยเสียงหวานขนาดเหวยเหวยซิงเกิลใหม่นะคะเสียงความคิดถึงเป็นยังไงบ้างในการร่วมงานกันกับสหภาพดนตรี
<laughs> ใช่ค่ะ ใช่เลย ก็ทำกับสภาพดนตรีก็จริงๆเป็นซิงเกิลที่สามแล้วค่ะแต่ว่าเหมือนซิงเกิลนี้ก็ได้มีโอกาสมาแบบกับพี่ๆอะไรเงี้ยมาเดินสายอะไรก็เป็นเพลงที่ไหวทำกับพี่กอล์ฟไวรัสเซเว่นนะคะ
ค่ะ อืม
มาเป็นโปรดิวเซอร์ให้แล้วก็เป็นเพลง ที่เหมือนกับเป็นอิเล็กทรอนิกส์ป๊อปอิเล็กทรอนิกส์นะคะแล้วก็มีการใส่ sound ลอยๆเข้าไปให้เป็น sound ที่แปลกใหม่ก็อยากจะให้ลองฟังกันดูค่ะมีเนื้อหาเกี่ยวกับเหมือนคนที่อยู่ห่างกับคนที่รักแต่ก็แบบเฮ้ยอยากเจอก็เลยส่งเป็นเสียงความคิดถึงร่ำร้องออกไป
อืม เสียงกับหน้าตานี่ เสียงนี่หนักแน่นมากเลยนะ แต่หน้าตาน้องเขาอ่อนหวานมากเลยอะ เสียงความคิดถึงนะคะแต่ว่าเพลงนี้น่าฟังนะ
ได้
แล้วก็รู้สึกว่าเพราะมาก
จริงไหมคะขอบคุณค่ะ
เอ็ม วี ออกมาแล้วนี่ต้นเดือนกันยาอ่า
ออกมาเมื่อวานนี้เอง
ใช่ ส่วนนันซิงเกิลล่าสุดที่ปล่อยออกมา ก็คือ
ค่ะชื่อว่าฝืนยิ้มนะ
ที่เราฟังไปเมื่อสักครู่นี้
ใช่ก็จะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็นยังอยู่บนพื้นฐานความเป็นป๊อปอยู่แต่ว่าเนื้อหาหรือว่าวิธีการร้องเนี่ยมันก็จะโตขึ้นจากที่แต่ก่อนเราจะก็จะแบบถนัดแนวอะคูสติกนะคะหรือว่าเพลงแบบ
อืม อืม ค่ะ
easy listening อะไรเงี้ยค่ะก็ต้องปรับตัวกับให้กับเพลง
แต่ฟังจากเนื้อหาของเพลงนี่เหมือนประสบการณ์จริงหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
มีส่วนไหม
จริงๆก็เหมือนกับว่าคุยกันแล้วก็อยากได้เรื่องราวที่มันมาจากตัวเราจริงๆเวลาร้องเพลงเราจะได้สื่อสารได้แบบเต็มที่
อื
เข้าใจได้เต็มๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็คือนั้นเชื่อว่าเพลงเพลงหนึ่งอะไรเงี้ยคือมันไม่ใช่แค่คนฟังฟังเพลงแล้วก็ผ่านไปถ้าถ้าเราทำได้เราก็อยากทำให้เขาฟังแล้วก็เชื่อแล้วก็อินไปกับมัน
ม อืม
แล้วก็พอแบบได้รับ feedback จากแฟนคลับหรือคนที่ฟังเพลงก็จะได้รับ feedback แบบเพราะนะเออมันแบบเพราะกว่าที่คิด
ตอนนี้ดีไหมอะผลตอบรับเป็นยังไงบ้าง
หรือ ก็ดีนะคะแล้วก็บางคนที่ทำให้ชื่นใจกว่าทุกคนอื่นๆใดๆเลยก็คือการที่เขาบอกว่าเอ้ยฟังแล้วหรือว่าดู เอ็ม วี แล้วรู้สึกแบบร้องไห้ตามไปด้วยอะไรเงี้ยมันเศร้ามันเศร้า
มันเศร้านะแค่ชื่อเพลงนี้ก็เศร้าแล้วอ่ะ
ใช่
นอกจากผลงานด้านเสียงเพลงนะคะ น้องนันเอง อีกไม่นานเราจะได้ดูหรือเปล่าเนี่ย
ค่ะ
ภาพยนตร์
ก็ภาพยนตร์เรียบร้อยแล้วค่ะ on air ไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่า
จะได้ on air เมื่อไหร่ อ่า
ละครเนี่ยก็คือปีหน้าหมดเลยนะคะก็จะเป็นเวลาในขวดแก้วทางช่อง
ค่ะ
True for You นะคะกับร้อยป่าไว้ด้วยรักนะคะทางอันนี้ช่องสามนะคะ
อืม ค่ะ
ส่วนหนัง Yes or No เนี่ยตอนนี้มีเป็น ดี วี ดี ขายเรียบร้อยแล้วยังไงก็ลองติดตามดูแล้วกันก็
อืม
สำหรับใครที่สั่งจองไว้ก็จะได้มีแบบว่าพวกเบื้องหลังสนุกสนุกหลุดเป็นเป็นวิดีโอเลยค่ะใช่เป็นแบบ
เป็นภาพใช่ไหมคะเป็นวิดีโอเลย
นานมากประมาณเป็นชั่วโมงอะไรเงี้ยก็ลองไปติดตามหาดูกันแล้วกันนะคะตอนนี้ก็
โอ้โห เป็นของแถม
เท่าที่ทราบก็แบบว่าเหลือน้อยมากๆแล้วเพราะเป็น
<laughs>
pre-order นะคะแล้วก็
ค่ะ
จัดรายการวิทยุจัดรายการเขาเรียกว่าเป็นเหมือนแบบเล่าข่าวนะคะชื่อรายการ Talk to Teen ทางช่อง
อืม
True Music ค่ะ
โอ้โห นี่มีความสามารถหลากหลายมากเลยนะ
ขายน้ำด้วยค่ะ
จะ ฮะ
เป็นอันที่อยากพูดที่สุดนะคะตอนนี้
<laughs> ขายน้ำที่ไหน
ค่ะเป็นแม่ค้าค่ะอยู่ที่งาน Art Box นะคะที่กรุงเทพค่ะก็จะเป็นแบบ
ขายทุกวันอะไรเขาจัดเป็นอีเวนต์หรือเปล่า
คือคือเป็นเป็นอีเวนต์ใช่แล้วก็
อืม
จริงๆปกติจัดศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะแต่ว่าอาจจะไม่ได้ทุกทุกครั้งอะไรเงี้ย
มีน้ำอะไรบ้างอ่ะ
เป็นอิตาเลียนโซดาค่ะแล้วก็เป็นแบบใส่ผลไม้ผลไม้สดจริงๆเยอะมากใช่ชงเองค่ะก็
โอ้โห ชงเองเลย อือหือ แฟนคลับตามไปได้
ได้ค่ะก็เจอเจอกันตลอด
ฟรีไหมอ่ะ
นะคะ
<laughs> ก็ช่วยกันอุดหนุนนิดนึงอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ก็ก็เป็นกิจกรรมยามยามที่เรารู้สึกว่าโอเคอยากอยากเติมพลังอะไรบางอย่างกับตัวเองคือ
อ่า
ชีวิตนั้นเชื่อว่าคนเราไม่ได้มีความฝันแค่อย่างเดียวเนาะ
อืมอืม
เราก็ทำความฝันควบคู่กันไปด้วยได้ค่ะ
ใช่แต่ว่าน้องนันเองนี่สามารถทำหลายๆอย่างได้ในเวลาเดียวกันหมดเลยนะ เนาะเหมือนทศกัณฐ์ไหม
ค่ะนะคะ
สิบมือสิบเท้าอะไรอย่างนี้
นะคะก็ก็ จับให้หมดนะคะดึงให้หมดนะคะ
<laughs> แต่สำหรับแต่สำหรับอีกคนนึงของเรานี่นะคะ
เอาให้เต็มที่
นี่ก็แบบว่ามีความเชี่ยวชาญมากๆสำหรับการออกสเต็ปเมื่อสักครู่ว่าจะออกสเต็ปให้น้องๆแฟนคลับได้ดูกันละ แต่วันนี้เดี๋ยวเก็บแรงเอาไว้คอนเสิร์ตเนาะถังเบียร์
ใช่ครับ
ตอนนี้กลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อ่าแฟนคลับหลายคนก็เป็นห่วงนะคะตอนนี้ซิงเกิลใหม่ที่ปล่อยออกมาผลตอบรับเป็นยังไงบ้าง
ครับ ก็ต้องบอกว่าดีมากๆครับสำหรับเพลงผิดแค่ไหนก็ต้องบอกว่าดีใจมากที่ได้ผลตอบรับที่ดีเพราะว่าเพลงนี้ต้องบอกว่าลงมือเขียนเนื้อเพลงเองรวมไปจนถึงเมโลดี้เองแล้วก็เป็นเพลงแรกที่เป็นเพลงช้าในการที่ร้องเต็มๆ
อืม
เพลงก่อนหน้านี้คือเพลง Shut Up and Dance เป็น Electronic Music ครับ แล้วก็เป็นเอ่อเป็นเพลงเต้นซึ่งก็ไม่ได้ไม่ได้เน้นร้องเท่าไหร่
อืม
เป็นเพลง perform ครับ แต่พอมาเป็นเพลงเอ่อผิดแค่ไหนเนี่ย ก็เป็นร้องเต็มๆเลย ใช้เทคนิคการร้องล้วนๆครับ
ใช่แล้วเอ็มวี เนี่ยนะ ถังเบียร์หล่อมาก
ยาวงามมากครับ
โอ้ย
เออโหยภาพนี่คลาสสิกที่สุดเลย
ยาวนานที่สุดเลยครับ เจ็ดนาทีกว่า ก็
แต่ว่าโอเคมากเลยนะผลตอบรับแฟนคลับเขาก็ชอบกันใช่ไหมคะเพลงนี้จริงๆแล้วเนื้อหาของเพลงนี้น่าจะสะท้อนถึงความเป็นจริงในสังคมได้ค่อนข้างจะเยอะใช่ไหม
ดีครับครับ ใช่ครับ ใช่แล้วครับ
เป็นยังไงบ้าง
คือต้องบอกว่าเพลงนี้มันพูดถึงความรักที่ผิดที่และผิดเวลา แล้วก็คือเราเคยคิดว่าความรักแบบนี้มันไม่มีในชีวิตจริง
อืม
แต่ว่าจริงๆแล้วในความรักแบบนี้
อ่า
มันมีในสังคม มันมีมันไม่ใช่แค่ละคร
เออเออมันเป็นเรื่องจริงยิ่งกว่านิยาย
ใช่ก็เลยอยากอยากให้เห็น ใช่แล้วครับ อยากให้เห็นกันมากกว่าครับ
อืม แล้วพอพอเราได้เห็นแบบนี้ แล้วก็มีผลงานเพลงออกมาแฟนคลับตอบรับมากมายขนาดนี้นี่ซิงเกิลต่อไปของแต่ละคนยังไงบ้าง
ครับ ก็คือสอนตอนรับถังเบียร์เนี่ยก็เขียนเนื้อว่างๆก็เขียนเนื้อเพลงเอาไว้ครับเพื่อเอาไปใช้ทำอีกซิงเกิลหนึ่งครับ
อ่า ศิลปินของสหภาพดนตรีนี่มีความสามารถหลากหลายเนาะ
ใช่
ทั้งเขียนเนื้อเพลงเองเล่น
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เอ็ม วีเอง
ครับ
produce เอง ต่อไปก็จะทำเองเลย
ใช่
ทำค่ายเพลงเองใช่
อ่าค่ะ
<laughs>
ไหม
เอาเพลงไปขายเอง
แล้วก็ ของของทางเบียร์ตอนนี้คือเหมือนนอกจากงานเพลงแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งงานที่ที่ทำก็คือตอนนี้ทางเบียร์เปิดสตูดิโอสอนเต้นเป็นของตัวเองครับ
อะไรคะ ว้า
อยู่เอ่ออยู่ที่กรุงเทพย่านสายไหม
ว
ก็เป็นชื่อสตูดิโอว่า
อ่า
ที บี Dance Studio ครับ ก็กำลังจะเปิดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้ครับ
อืม แล้วแล้วมีนักเรียนมาเตรียมสมัครหรือยัง
อ่ามีคนติดต่อมาเยอะมากแล้ว แล้วก็ตอนนี้มีอ่ารับสมัครเทรนเนอร์เพิ่ม
โอ้โห
ตอนนี้มี สิบสอง คน แต่ว่าอาจจะต้องเพิ่มอีกครับ
โอ้โห เพราะว่าเราได้เห็นลีลาการเต้นของน้องถังเบียร์แล้วบอกได้คำเดียวเลยว่าเป็นเทรนเนอร์ตัวจริงจริงๆเลยนะคะ
ใช่ ใช่ ใช่มีมีทั้งร้องทั้งเต้นทั้งการแสดงและทุกอย่างเลยครับ
อือหือ ครบมากคือถ้าเกิดจบจากโรงเรียนถังเบียร์คือเข้าวงการได้เลย
ใช่ครับ สามารถครับ
โอ้โห
ผมก็จะ train ให้ได้
<laughs> ขนาด
ผมก็จะ train ให้สุดความสามารถ
อ่าขนาดนั้น
จริง
ครับ
อ่า
ค่ะอุ้ยแล้วพี่เบียร์เขามีความเป็นครูอยู่ในตัว
ใช
ใช
สูงนะคะมา
่
่
กับเนี่ยมากับพี่เบียร์พี่เบียร์ก็สอนเยอะเลย
เนาะ ความสามารถหลากหลายมากเลยแต่ละคน แล้วเดี๋ยวคืนนี้จะมีมินิคอนเสิร์ตนะคะ ที่ร้าน Today เริ่มตั้งแต่
สามทุ่มครึ่งค่ะ
สามทุ่ม
สามทุ่ม
ครับสามทุ่มครึ่งครับ
สามทุ่มครึ่งจนถึงโน่นเลยเนาะ ตีห้าเลยเนาะ
เดี๋ยวค่ะ
ฮะ
อ่าให้ตีหกเลยเอ้ยไม่มีหกโมงเช้านะคะ
เอ้ ย
ก็ต้องบอกว่ามาเชียงรายก็ต้องมีอะไรหลายๆอย่างนะคะ ที่มามอบความสุขให้กับแฟนคลับด้วยนะคะ
ค่ะ
มีเสียงหัวเราะมีรอยยิ้มมากมายเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ทั้งสามศิลปินทั้งน้องเหวยเหวยนะคะ น้องนันและก็ถังเบียร์ได้ฝากผลงานของแต่ละคนนะคะ ให้กับแฟนคลับที่ Music Box หน่อยค่ะ
ได้ค่ะ
ได้ครับ
งั้นก็เอาที่ไหวก่อนเลยละกันนะคะเพราะว่าเพิ่งปล่อย
เริ่มจาก อ่า
เอ็ม วี มาเมื่อวานนี้เองนะคะยังไงก็ขอฝากเข้าไปดูกันได้ที่ Channel YouTube ของสหภาพดนตรีนะคะก็
ค่ะ
เข้าไปกด subscribe เลยเพราะว่าในอนาคตนี้จะต้องมีผลงานของพี่ๆในค่ายอีกมากมายเลยรวมทั้งของพวกเราด้วยก็ฝากไป subscribe จะได้มีแบบแจ้งเตือนขึ้นได้ดูก่อนใครเลยนะคะแล้วก็แต่ตอน่นี้เนี่ยขอไปดู
เออใช
เอ็ม วี ไหวก่อนเสียงความคิดถึงนะคะแล้วก็ฝากเอ่อเขาเรียกว่าอะไร
อ่า
ช่องทางการดาวน์โหลด
ช่องทางการดาวน์โหลดเพลงของไหวเนาะก็มีทางแอปพลิเคชันออนไลน์ต่างๆนะคะมี
ค่ะที่ไหนอย่างไร
iTunes แน่นอนแล้วก็มีช่องทางอื่นไม่เป็น เคเค
Deezer KKBOX ครับ
Box Qikplay
และติดตามเหวยเหวย Instagram ได้ทางไหนบ้าง
อ่าได้ที่เหวยเหวยฮันจุด พี ค่ะเออหรือว่า
อืม
บางทีอาจจะสะกดไม่ถูกนะคะ เข้าไปที่ music จุด union ได้เลยของสหภาพดนตรีค่ะเขาจะมีการแท็กไว้ใช่
ก็จะมีรายชื่อศิลปินอ่าค่ะ
ค่ะ
ครับ
แล้วรหัสดาวน์โหลดของเหวยอะไรคะ
รหัสดาวน์โหลดก็มีดอกจันสี่เก้าสอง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 กดสองสี่ค่ะ
อืมใบหวยกันเลยที
ครับ
อ่า
เดียวนะคะ
สำหรับของถังเบียร์นะครับก็สามารถดาวน์โหลดได้แล้วครับผมผ่านทาง digital download ครับดอกจันสี่เก้าสอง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 โทรออกกดสามเจ็ดครับและก็ทางแอปพลิเคชัน iTunes Deezer KKBOX และ Qikplay ครับ
อืมเชียงรายไปสมัครเป็น
ค่ะ
ลูกศิษย์สอนเรียนเต้นได้ไหมเนี่ย
ได
ได
ได้เลยค่ะ
้ค้รับ
ค่ะ
นะบินไปเรียนกันเลยเนาะ
มีมี
ใช่
อาจจะมีครูเหว่ยๆไปช่วยสอนร้องเพลง
เอ
ได้
ด้วย
แอ
เลย
เอ
อ
อ
เออเนาะดีจังเลยอะหลากหลายอาชีพ
ไอจีนะคะไอจี
ไอจีพี่
ไอ
นะคะ
เบียร์
จีของถังเบียร์ครับคือ เอ่อ ที บี underscore T U N G B E E R ครับก็สามารถเข้าไปเอา Facebook ส่วนตัวได้เลยเล่นเองครับผม
อืม follow ได้ติดตามได้ว่าทำอะไรยังไงบ้าง
ในในลิงก์ในในลิงก์ไอจีได้เลย
ใช่
อ่าน้องนัน
ครับผม
มาพี่หนัก
ค่ะ
ค่ะก็สำหรับเพลงฝืนยิ้มนะคะถ้าใครชื่นชอบหรือว่าอยากดาวน์โหลดเพลงอื่นๆของนันนะคะรหัสเดียวเลยค่ะดอกจันสี่เก้าสอง สองสองสองโทรออกกดสามหกนะคะแล้วก็
อืม
แอปพลิเคชันที่น้องๆบอกไปทั้งหมดนะคะ
ค่ะ
รวมไปถึง Instagram หรือว่า Twitter เนี่ยใช้ชื่อเดียวกันเลยนะคะที่ แอท เดอะโคนันโด นะคะแล้วก็ฝากอย่างที่เวยๆบอกไปว่าการที่เราสับตะไคร้นะคะ
สับ
ไปในเออเหรออันนั้น
นะ อะไรล่ะ
Subscribe
Subscribe นะคะ
ตะไคร้
สับตะไคร้
ในในในเอ่อ YouTube ของสหภาพดนตรีก็จะได้เห็น เอ็ม วีหรือว่าความเคลื่อนไหวต่างๆของศิลปินใน
อืม
ใช่
ค่ายเนี่ยง่ายขึ้นนะคะก็จะแจ้ง
ใช่แล้ว
อืม
เตือนตลอดแล้วก็ฉันเชื่อว่ายังมีผลงานดีๆอีกมากมายตามมาแล้วก็ยังไงปลายปีนี้มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของสหภาพ
อืม
เป็นก้าวใหญ่อีกก้าวหนึ่ง
ดนตรีแน่นอน
ค่ะ
เลย
เย่
ใช่ค่ะก็อยากให้รอติดตาม
ค่ายเพลงคุณภาพศิลปินก็มีคุณภาพด้วยนะคะหลากหลายความสามารถมากๆวันนี้ขอบคุณมากทั้งเหวยเหวยถังเบียร์แล้วก็น้องนันนะคะขอบคุณ
ใช่ ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
มากค่ะ และเราก็จะปิดท้ายด้วยงานเพลงของน้องเหวยเหวยนะคะเพราะว่าเมื่อกี้นี่
เอ
Shut Up and Dance นะคะแล้วก็เพลงของน้องนันนี่เปิดเรียกน้ำย่อยไปเรียบร้อยแล้วผิดแค่ไหนนี่รู้สึกว่าจะเป็น
ใช่
New Release ประจำสัปดาห์ของเราด้วยที่ปล่อยออกมาช่วงแรก
ว้าว
อืม
เพราะว่าอย่างที่บอกไงมันโดนใจสังคมในปัจจุบันที่มันเป็นสะท้อนเรื่องจริงอะไรอย่างนี้ผิดที่ผิดเวลาแต่ไม่ผิดคนใช่ไหม
ครับ ไม่ผิดคน
อืม
<laughs> เดี๋ยวนี้เราปิดท้ายกันที่งานเพลงของเหวยเหวยนะคะเสียงความคิดถึงเผื่อว่าคุณผู้ฟังหลายคนที่ฟังแล้วเนี่ยรู้สึกว่าชอบมากจะไปดาวน์โหลดด้วยแล้วก็ตามติดชีวิตของเหวยเหวยได้ทาง
ใช่ค่ะ
Instagram หรือไม่ก็ Facebook ได้เลย
ได้เลยค่ะพิมพ์ไว้ไว้ค่ะ
ค่ะวันนี้ขอบคุณน้องๆสามคนมากนะคะที่มาเยี่ยมเยียน Music Box ของเรานะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณคร
ค่ะสวัสดี
ับสวัสดีครับ
ับสวัสดีค่ะ
Fresh.